พี่ขอถามอะไรหน่อยคิดยังไงกับเรือดำน้ำอ่ะ
เรือดำน้ำจะบอกแล้วว่า ขายมันทิ้งไปซะแล้วเอาเงินมาช่วยประเทศจะดีกว่าอีก
อืม อ๋อ อ๋อ โอ
เนาะ
้
ซื้อมาทำไมถามจริงๆมึงจะซื้อเรือขนเรือดำน้ำมาขนเงินออกไปต่างประเทศหรือยังไง
อืม หืม อืม เออ เอ๊ะ
บอกประยุทธ์ด้วยอยากบอกว่าอยาก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เรา หมายถึงเรือลำเดียวกันใช่ไหมพี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียที่มันติดจรวดตอร์ปิโดอ่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ถู
สวัสดีสวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่บังมาแย้วนะครับ และแล้วตอนนี้พี่บังก็ได้ฐานใหม่ นั่นก็คือการขยายจากตลาด TikTok มาสู่ตลาด Azar แล้ว พี่บังนั้นได้เข้าไปป่วนในตลาด Azar เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างพี่บังนั้นจะมาทำการแบบว่าป่วนตลาด Azar นิดๆหน่อยๆแบบว่าไปเกรียนเขาไปเกรียนคนนู้นคนนี้ มันไม่ใช่ตัวพี่บางนะ คนอย่างพี่บางนี้ต้องมีสาระมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการป่วนตลาด Azar ของพี่บางวันนี้นะ พี่บางก็จะทำการป่วนด้วยคำถามที่ว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยคิดยังไงกับเรือดำน้ำก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่บางด้วยนะ และที่สำคัญพวกมึงอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เนี่ยคนติดตาม สองหมื่น กว่า แต่คนดูคลิปร้อยกว่าเอง
สวัสดีครับ
ครับ
เออผมจำพี่ได้
ใช่เปล่าอย่าเพิ่งจำพี่ได้เลย
โอ้โห พี่บัง เดี๋ยว
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้โห
ชื่ออะไรครับน้อง
สวัสดีครับ ชื่อชื่อตูนครับพี่ชาย
ฮะ
ชื่อตูนครับพี่ชาย
ชื่อตูนอ๋ออายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อืม อายุสิบหกเองครับ
สิบหกโอ้ยพี่ถามหน่อยดิเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาคิดไงกับเรือดำน้ำอ่ะเราอ่ะคิดไงกับเรือดำน้ำ
ผมคิดว่าต้องได้เพิ่มอีกประมาณสิบลำสามลำมันน้อยไป
อีกสิบลำเลย โอ้ย
สามลำมันน้อยไปคือแบบว่าพวกภาษีประชาชนมันแบบว่ายังมันยังไม่หมดไง มันต้องซื้อให้หมด
อืมเราหมายถึงเรือลำเดียวกันใช่ไหมพี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียนะ
ใช่ใช่
ที่มันติดตอร์ปิโดอ่ะ
แล้วผมหมายถึงเรือลำเดียวกันเลย
อ๋อลำเดียวกันเลยใช่ไหม
หมายถึงเรือลำเดียวกันเลย
เฮ้ยเรือดำน้ำ
ใช่ใช่ของรัสเซียเลยโอ้โห้
โอ เรือดำน้ำของรัสเซียเขาใช้ภาษีประชาชนซื้อด้วยเหรอ
เฮ้ย <laughs> ภาษีอ่ะพี่ใจเย็นเดียวให้ค่อยพูดเดียว
ภาษีเลย
<laughs> วันนี้ไม่ทำคลิปเหรอครับ
เนี่ยกำลังทำอยู่นี่ไง
อ้าวใช่เหรอ
<laughs> ใช่
จบแล้วพี่ชาย
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเราไปคุกด้วยกัน สวัสดีครับ กูว่าไปแล้วแหละ เมาแล้ว <laughs> เหี้ย
โอ้
สวัสดีครับ
ผมผมจำพี่ได้
จำได้เปล่า
ผม ได้พี่พี่เป็นทหาร ผมดูอยู่ใน TikTok
บ้าเหรอพี่เพิ่งบวชมา
โอ้โห ใช่ไม่ใช่พี่ผมจำพี่ได้พี่ เด็ดเลยผมชอบผมชอบพี่
อ่าไหนๆก็จำได้แล้วพี่พี่ถามคำถามเราหน่อยเด
ว่าไงพี่ว่ามาเลยครับ
คิดยังไงกับเรือดำน้ำอ่ะ
คิดไงเรือน้ำ โอ้โหจะซื้อมาทำไมเยอะแยะไม่ต้องซื้อมา
เราหมายถึงเรือลำเดียวกันเปล่าพี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียนะที่มันติดตอร์ปิโดรุ่นใหม่อ่ะ
อ๋อ จะเป็นไรพี่ผมตกข่าวอยู่เนี่ย
<laughs> แล้วเมื่อกี้เราหมายถึงเรืออะไรอ่ะ
ผมหมายถึงเรือดำน้ำของลูกพี่พี่อ่ะ
อย่าเพิ่งยกตำแหน่งเลย
เอาอีกโอ้โห
<laughs> ผมไม่ใช่ลูกพี่พี่โล
ทำอะไรครับพี่เนี่ย
ยกลูกพี่ให้กูซะงั้น สวัสดีครับ
พี่บัง
จ๋า
จริงเหรอ เดี๋ยวนะ
<laughs>
พี่บัง มีแอบแฟนมาเล่นหน่อยพี่บังเนี่ย ติดตามติดติดตามพี่หนูด้วย
มันหลับอยู่มันหลับอยู่ <laughs> ชื่ออะไรอะเราอะ
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อถุงแป้งหนูก็เล่นติ๊กต็อกติดตามพี่บังอยู่
ถุงแป้ง ขอบคุณครับอายุเท่าไหร่แล้วอะ
แล้วก็เอาไป ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ พี่บังขอเป็นเพื่อนได้ปะ
ได้
ตื่นเต้น
มีแฟนยังถ้ายังไม่มีแฟนขอเป็นแฟนก็ได้นะ
เอ๊ะ คิดว่ามียังอ่ะเออเดี๋ยวเป็นลงไปเก็บเดี๋ยวเป็นลงไปเก็บไหม เออเดี๋ยวเป็นเก็บเก้าอี้เอง ไม่นึกว่าจะเจอคุ้นคุ้น
<laughs> อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอ้ยเด็กรุ่นใหม่โอ้พี่พี่ถามข้อหนึ่งดิ
อืม
นะได้ป่ะขอถามคำถามหนึ่งดิ
ถามว่า
คิดยังไงกับเรือดำน้ำอ่ะ
เอาอีกแล้วลุงตู่อยู่ด้วยปะเนี่ย
ไม่อยู่
ที่ยังไงกับเรือดำน้ำหรอ
อืม
มันไม่รู้อ่ะอนาคตอ่ะมันจะมีสงครามหรือเปล่าอ่ะเราก็ไม่รู้ดิ แต่ซื้อไว้มันก็ไม่ได้เสียหายแต่มันก็ใช้ตังค์เยอะอ่ะเยอะมากอะ ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
เราหมายถึงเรือลำเดียวกับพี่ป่ะ พี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียนะที่มันติดตอร์ปิโดอะอยากรู้ว่าคิดยังไงเทคโนโลยีของเขาอย่างเงี้ย
อืม โอ้ยที่จะเจออ่ะดูทุกคลิปเลย เอาไปใช้ด้วย แต่
<laughs>
แต่บางอย่างมันก็แต่ละคนเนาะมันไม่เหมือนกัน
เนาะแล้วเมื่อกี้เราหมายถึงเรือดำน้ำที่ไหนอ่ะ
อยากฟังอยู่หรือเปล่า
<laughs> พี่ stream สดลงสภาเลยเนี่ย เอาเลยนี่ไม่ทำงานเหรอหนีหรืออะไร
ทำงานอยู่เป็นพาร์ทไทม์เลิกเรียนแล้วก็มาทำงานค่ะ
โอ้ขยันน่ะ อยากมีแฟนขยันแบบนี้จังเลย
ก็ต้องใครอ่ะ
แฟนพี่แม่งนอนอย่างเดียวเลย
เขา ให้พี่บังเลยกันเลย
<laughs> โอ้พี่ยังเหลือโควต้าอีกตั้งสามคน
อืม
<laughs>
ตอนนั้น คนมันรออ่ะทำไงได้อ่ะ
เนอะ <laughs> ทำไมหน้าตาเราเศร้าจัง
ไม่เหมือนเราอะ หน้าตาอยู่แบบนี้แหละ
ทะเลาะกับแฟนมาเปล่าทำไมหน้าตาเศร้าๆเหมือนอมทุกข์อ่ะ
ไม่มีแฟนโสดหน้าแบบนี้แหละโสด
โอ้ถ้าโสดก็ต้องทิ้งเบอร์ให้พี่แล้วแบบเนี้ยเดี๋ยวแฟนพี่เผลอค่อยคุยกันใหม่
<laughs> ชอบเหรอ
เฮ้ยชอบเหล็กดัด
อืม
เอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่เพื่อนสมัครเหรอหรือว่ายังไง
สมัครนานแล้วไม่ได้เล่นไง
เอาแน่เราอยู่กับเมียเหรอ
อ่าเราต้องเล่นตอนที่เมียไม่อยู่ดิ
ยอด
ไม่ใช่เมียนะเขาเรียกว่า
ให้ดี
buddy เพื่อนซี
เจอใครถูกใจบ้างยังเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเจอเจอของดีๆ
ยังเลยเจอแต่ผู้ชาย น่าจะเป็นเราเนี่ยแหละของดีที่สุดสำหรับในวันเนี่ย
เจอของดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับทหารเป็นทหารใช่ไหมพี่
ผมเป็นพระครับเพิ่งศึกมา
<laughs> พระมันไม่มีคิ้วเลยพี่
อ้าวพระรุ่นใหม่นักเรียนยังไว้ผมยาวได้ทำไมผมจะไว้คิ้วยาวไม่ได้เป็นพระ
พระรุ่นใหม่ ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งบิณฑบาตเสร็จเนี่ย
พี่เป็นทหารผมเห็นเสื้ออยู่เนี่ย
ไหนอันนี้จีวรสีมันร่วง
อ๋อจีวรสีสีมันร่วงไหมพี่
สีมันร่วง
บาปนะเรื่องนี้บาปนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ทำไมหน้าเหมือนพี่บังเลยวะ
ไม่เหมือนหรอก คนละคน
พี่บัง
<laughs>
เอ้ย
คนละคน
ไม่ เจอนั่นเนี่ย
<laughs>
พี่บังนั่นแหละ
อืมไม่ใช่คนละคน
พี่บัง
<laughs> อืม
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
คนหน้าเหมือน
เหรอ
อืมชื่ออะไรอะครับเนี่ย
พี่ดาหวันค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ดาหวัน
ดาหวันอายุเท่าไหร่แล้วอะ
เก้าค่ะ
สิบเก้าโอ้โหขอถามคำถามนึงดิ
ว่า
คิดอะไรกับคิดไงกับเรือดำน้ำอะ
พี่เลิกข่าวคำนี้ได้ไหมอ่ะ
เอาเราเรา
เหนื่อยใจอ่ะ
เราคิดไงอะอยากรู้ความคิดเห็นนะแบบนักศึกษาเขาคิดไงกับเรือดำน้ำอะ
ก็คิดว่ามึงสร้างไว้อะไร อืมพี่บังคิดไง
พี่บังคิดว่าพี่บังหมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียที่มันติดตอร์ปิโดอะ มันก็เจ๋งดีนะ เราหมายถึงเรือลำเดียวกันป่ะ
คงจะแต่คนละคงพูดไม่ออกคนละลำแหละ
<laughs> คนละลำแล้วนะเราหมายถึงเรือลำไหนอ่ะ
ลำที่เพิ่งซื้อใหม่อ่ะ
นะขอขอขอสักสามคำฝากให้เรือลำน้ำซื้อใหม่หน่อยดิ
ลำนี้ซื้อ ซื้อหา ซื้อทำไม มึงซื้อเพื่อ
โอเค ติดคุกแล้ว สวัสดีครับ
เฮ้ยคนดังป่ะนี่ คนดังป่ะนี่
ไม่ดังไม่ดังไม่ดังยังไม่ดังเลย
เฮ้ยไอ้นี่ว่าที่อยู่ใน TikTok อะที่หัวโล้นๆอะ เฮ้ยเจ๊ เจ๊
สวัสดีน้อง
มันเหงาเหรอช่วงนี้มันเหงาเหรอ คนอิสลามวะนี่
พี่เป็นคนเยอรมันลูกครึ่ง
นี่ ระหว่างเลียหีหมากับเลียหี คนไหนดีกว่ากันครับ
หีหมาดีกว่าหีคนเหม็นไง
หีหมาดีกว่า สอนวิชากระเด้าคู่หน่อยดิพี่
วิชากระเด้าผู้ไม่เป็นนะพี่เป็นแต่กระเด้าเสียว เฮ้ยสาระชิบหายเลยเด็กพวกนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันเนี่ย
ฟ้าค่ะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้า คนนี้สิบสี่ หนูก็สิบสี่แล้วแต่หนูแค่สิบห้า
โอ้กำลังเด็กรุ่นใหม่เลยดิโหพี่ขอถามหน่อยดิเด็กรุ่นใหม่เขาคิดไงกับเรือดำน้ำอ่ะ
หนูคิดยังไงเหรอคะหนูรู้สึกว่ามันมันมันก็มันก็มีประโยชน์นะคะไม่งั้นเขาจะซื้อมาทำไมล่ะคะใช่ไหมคะ มันไร้สาระ เอาอีกค่ะ
เราหมายถึงเรือลำเดียวกันป่ะพี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียนะที่มันติดตอร์ปิโดอ่ะรุ่นใหม่อ่ะ
ก็ก็ใช่ค่ะก็คงจะแบบหนูก็หนูก็
ลำเดียวกันใช่ไหม
ของ
เมื่อเมื่อกี้บอกหมายถึงเรือดำน้ำของใครนะ
พี่ทำไมพี่หน้าคุ้นๆน่ะลุงตู่ลุงตู่ หนูคุ้นหน้าพี่อะ
แล้ว แล้วถ้าให้พี่ฝากสามคำให้กับคนซื้อเรือดำน้ำเนี่ยฝากว่าไงดี
ไปจะเล่นอยู่ปะลาออกเถอะ พี่หนูคุ้นหน้าพี่อะ
ลาออกเถอะ
พี่ พี่เล่น TikTok ไหม
เล่น
ใช่ไหม จำได้ ดีค่ะ
ใช่เปล่า
นี่พี่อัดคลิปอยู่เหรอคะ
ใช่ นี่พี่กำลังอัดอัดส่งตรงลงสภาเลยสวัสดีครับ
โอ้โหเลยเหรอคะโอ้โหฟ้า
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ โอ้ยเน็ตไอดอลนี่หว่า
สวัสดีครับสวัสดี
มันเป็นนั่นนี่มัน
เคยเจออยู่ใน TikTok
โอ้ยเป็นทหารอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อ๋อผมอยู่ลพบุรีครับ
โอ้
เชียงรายครับ
โอ้ยพอดีเลยอยากได้ความคิดเห็นของทหารเลยเนี่ย คิดไงกับเรือดำน้ำอ่ะ
ไม่ต้องว่าไม่ต้องพูด อย่างเงี้ยเลย บอกเลยอะไม่ได้เรื่อง
เป็นไงบ้างโหแบบ ระบายความในใจออกมาเกี่ยวกับเรือดำน้ำอ่ะ
พี่ไม่น่าซื้อครับ เอาเงินไปช่วยคนอื่นไม่ดีกว่าเลย ฮะ
เราหมายถึงเรือลำเดียวกันเปล่าพี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียนะที่มันติดตอร์ปิโดรุ่นใหม่อ่ะ
นั่นแหละ
ลำเดียวกันใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อแล้วพี่พี่อยากให้ฝากสามคำให้คนซื้อเรือดำน้ำอ่ะอยากฝากว่าอะไรดี
ไม่ต้องพูด
อายุสิบเก้าเอองั้นพี่ขอถามอะไรหน่อยคิดยังไงกับเรือดำน้ำอ่ะ
เรือดำน้ำจะบอกแล้วว่า ขายมันทิ้งไปซะแล้วเอาเงินมาช่วยประเทศจะดีกว่าอีก
อืม อ๋อ อ๋อ โอ
เนาะ
้
ซื้อมาทำไมถามจริงๆมึงจะซื้อเรือขนเรือดำน้ำมาขนเงินออกไปต่างประเทศหรือยังไง
อืม หืม อืม เอ อ เอ๊ะ
บอกประยุทธ์ด้วยอยากบอกว่าอยาก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เรา หมายถึงเรือลำเดียวกันใช่ไหมพี่หมายถึงเรือดำน้ำของรัสเซียที่มันติดจรวดตอร์ปิโดอ่ะ
ทำไมคนแบบนี้
โอ้ <coughs> โอ้ดูดิคิดอะไรเนี่ยโอ้โหพี่หมายถึงนี่
นี่พูดแบบเนี้ย
<laughs> โอ้
พี่พี่บอกว่าเรือดำน้ำแต่พี่ไม่ได้ระบุประเทศ
ไม่ไม่ได้เลย โอ้จริงๆพี่หมายถึงเรือดำน้ำรัสเซีย
พี่ไม่ได้ระบุประเทศ พี่ต้องระบุประเทศ ไม่ใช่พวกพี่พูดเรือดำน้ำมันก็เรือดำน้ำมันมีทุกที่อ่ะคนไทยมันก็เล็งแต่เรือดำน้ำ
หมายถึงรัสเซียจริงๆนะ
ไทย ไม่เอา เอาเรือดำน้ำประเทศไทย
เออโอเคขอบคุณมากน้อง <laughs>
พี่บอกประยุทธ์เลย
เออ
มึงจะเก็บเอาเก็บไปเอาไว้เก็บซากศพมึงเหรอเรือดำน้ำอ่ะฮะ
เออ โอ้ยกนิ้วเลย
มันไม่ใช่โอ้โห
สุดยอดสุดยอดโอเคโอเคขอบคุณครับ
พูดแล้วก็หัวร้อนขอบคุณมาก
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่พี่บังนั้นทำการตกได้จากเอซ่าในวันนี้ ก็อ่ามันก็ยังไม่ดีพอนะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะยังไม่ถึงกับความสามารถในการกวนในการเกรียนของพี่บังอ่ะ แต่ว่า ก็เอาเถอะนะ ถือว่ามันเป็นคลิปแรกของพี่บังแล้วกัน แล้วสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากรู้อยากลองหรือว่าอยากเห็นอยากได้คำถามอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ตรงนี้แล้วก็ฝากคำถามไว้กับพี่บังได้เลย ถ้ามีโอกาสพี่บังก็จะไปทำการถามน้องๆทุกคนในเอซ่าไม่แน่นะถ้าน้องเล่นเอซ่าวันหนึ่งน้องอาจจะเจอพี่บังก็ได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เหมือนเดิมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กูด้วย